สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas นะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ววะที่เราไปคริสต์มาสที่ไต้หวัน ใช่มันแต่เนื่องจากว่าปีนี้เราไม่ได้ไปคริสต์มาสกันที่ไต้หวัน เราก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวไต้หวันทิพย์กัน เออ <laughs> ร้าน ซึ่งร้านอ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ อยู่ไม่ไกลนะ เดินทางสะดวกมากอยู่ประมาณแบบตามแนว บี ที เอส ที่เราไป search หามานะ ซึ่งก็จะมีเครื่องของอาหารขึ้นชื่อของไต้หวันอะเยอะมาก ตอนนี้เริ่มมาเปิดในไทยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไต้หวันทริปกันนะคะ ในคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกิ้งๆไว้ก่อนเลยนะ ไปกันเลย เราก็อยู่ร้านแรกกันแล้วนะทุกคน มันก็คือร้านไต้หวันไอยี่นั่นเองก็คือเหมือนกับว่า ร้านวุ้นกบ ซึ่งตอนนี้เราก็ซื้อมาแล้ว ซึ่งในแถวไต้หวันนะคือถือว่านิยมเหมือนกันนะ ทุกคนแบบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องแวะไปชิมวุ้นกบเพราะเขาบอกว่า มันคือมันมันคืออะไรมันคือชื่อประหลาดอะวุ้นกบอะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนอยู่ไต้หวันอะไม่เคยกิน ไม่กล้าลองกิน ก็เลยแบบว่ามาร้านพอมาร้านเปิดที่ไทยอ่ะก็เลยแบบว่ามาลองซื้อกินดู ร้านก็อยู่ที่ตรงทางเชื่อมสกายวอล์ก บี ที เอส ศาลาแดงอะนะเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บจะเห็นร้านอยู่นี่เลย ก็มาลองกันได้แก้วนี้เท่าไหร่แปดสิบบาทของของแป้งเป็นหอมหมื่นลี้ของหมิงเป็น อูหลง อูหลงวุ้นกบก็ราคาสี่สิบห้าบาท ก็ราคาโอเคนะทุกคนสมเหตุสมผลอยู่นะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า เอาเลย เอาหลอดไปด้วย เป็นยังไงบ้างคะ ก็ดอกหอมดอกวะดอกดอกชา คือไม่รู้ว่าเป็นไง อืม เราก็มาถึงร้านที่สองแล้วค่ะทุกคนมันก็คือร้านปั้นถั่วเอยเอาหอยคิดไปไหนมันคือร้านปั้นถั่วนั่นเอง ซึ่งร้านปั้นถั่วเนี่ยมันเออเป็นข้าว ห่อด้วยข้างในก็จะเป็นพวกแบบว่า หมูไส้กรอกเบคอนแฮมอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่เราจะสั่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะที่ไต้หวันโดย original อ่ะเขาจะ ให้เราเลือกไส้ข้างในเอง แต่ที่เนี่ยปั้นถั่วของไทยที่เนี่ย คือเขามีแบบว่าส่วนผสมข้างในมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยแบบว่าสะดวกต่อการเลือก แล้วเราก็ได้เลือกชุดไปแล้วนั่นเองก็คือเซตเบอร์สามก็คือ ฟั่นถวนสูตรหมูย่างสไตล์ไต้หวันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงซึ่งร้านมันก็อยู่ตรงข้ามกับเออ ไต้หวันไอวีเลย <laughs> เดินแป๊บเดียวถึงเลยนะทุกคน แล้วเราก็ได้ฟันถวนมาแล้วนะทุกคนพร้อมกับน้ำวุ้นกบเดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่า จะเป็นยังไง ก่อนกินเราก็ต้องมาล้างมือก่อนนะคะทุกคนโอ้โห ช่วงนี้ยุคโควิด ต้องล้างมือก่อน เดี๋ยวมากินกัน อืม อืมอร่อย โอ้ยหกเป็นไง อร่อย ทุกคนมันอร่อยมันเป็นแบบว่าข้าวมันจะเหนียวเหนียวมันเป็นข้าวกล้องอ่ะแล้วห่อสาหร่ายอ่ะแล้วเนื้อข้างในอร่อยมากเป็นหมูหมูหมักสไตล์ไต้หวันอ่ะ แล้วมันมีอะไรกรอบๆไม่รู้อ่ะ เนี่ยอร่อยมาก ถือว่าโอเคอยู่นะอร่อยอร่อยอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
แปดแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาทถือว่าโอเคนะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเร่งรีบตอนเช้าแบบว่า รีบไปทำงานเราไม่มีเวลากินข้าวอย่างเงี้ยสามารถซื้ออันนี้ได้นะแล้วก็ไปนั่งกินที่ออฟฟิศหรืออะไรก็ได้ก็คือสามารถอยู่ท้องได้ถึงเที่ยงนะ ผมว่าโอเคอยู่โอเค ร้านต่อไปที่เราจะไปกันนะคะคือที่ไหนคะพี่หมิง
เจียคาเฟ่ค่ะเจียอะไรนะเจียไต้หวันคาเฟ่
เจีย Taiwanese Cafe ซึ่งเป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารไต้หวันมาเปิดใหม่ที่ที่ที่แถวหัวลำโพงนะเดี๋ยวเราก็รอรถแล้วเดี๋ยวไปหัวลำโพงกันจะไปดูกันว่าอาหาร มันจะเป็นไต้หวันทำให้เราคิดถึงตอนนั้นหรือเปล่า
ไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีหัวลำโพงแล้วนะทุกคนออกมาทาง exit หนึ่ง
หนึ่งค่ะหนึ่งใช่
หนึ่ง exit หนึ่งซึ่งตอนนี้เรากำลังหาทางไปวงเวียนออเรียนอยู่ค่ะมันร้านมันจะอยู่ในซอยไมตรีจิตหนึ่ง
ซัมติงค่ะ
เออประมาณนั้นซึ่งตอนนี้กำลังหาทางไปอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอะน่ารักอ่ะ
รู้สึกว่าการเดินถนนที่กรุงเทพนั้นมันน่ากลัวเหลือเกิน
เธอจะข้ามอันนี้เลยปะ
เราไปข้ามตรงนี้ก่อนก่อน การเดินทางบนถนนที่กรุงเทพนั้น น่ากลัวเหลือเกินทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านเจียกันแล้วนะคะ ซึ่งร้านเจียอยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้เรามาถ่ายรูปมัสแตงแล้วด้วยความที่เราถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็หันไปแป๊บ เอ๊ะ ร้านนั้น คุ้นๆเหลือเกิน ก็คือร้านเจียนั่นเอง เดี๋ยวเราไปร้านเจียดีกว่า ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจียไต้หวันนี้คาเฟ่แล้วนะคะทุกคนมันอ่านว่าเจียนะก็คือบ้าน
เจีย
เจียเจีย ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับ ไม่ใช่ตรงข้ามตรงข้างๆกับโรงเจ เดินเดินจากสถานีหัวลำโพงมาไม่ถึงห้านาทีเลยใกล้มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกินเหลี่ยมเนี่ยไง อืม เขาอร่อยอ่ะแล้วเขามีความหอมงามากเลยอะกินเสียนซูชิไก่ทอดกันนะคะ อืมเหมือนไก่ทอดเลยอะหมิง ไก่ทอดไฟซา ประมาณนั้นเลยอะทุกคน อร่อย อร่อยไหม ตอนนี้เราก็มาโผล่ใต้ดินกันอีกแล้วนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินร้านสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือร้าน อะไรวะ หมาเจียว หมาเจียว
เหนียว
เหมียว <laughs> ไม่ใช่ ไปทางไหนก่อนทางนี้ทางนี้ เราจะไปกินร้านหมาเจียวแถว อโศกซอยยี่สิบเอ็ดชิโนไทยกันนะคะ ตรงข้ามตึกชิโนไทย เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านจะเป็นยังไง หมาล่าจะเผ็ดถึงใจหรือเปล่า วันนี้อายุน้อยร้อยโลสองคน ไม่ร้อยโลไม่กลับบ้านแน่นอน ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านลาดเจียวแล้วนะคะทุกคน อยู่ตรงข้ามไทยพาณิชย์ ติดถนนใหญ่อโศกอ่ะถ้าทุกคนเดินมาทางเส้นถนนใหญ่ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย พอเห็นซอยไทยพาณิชย์ปุ๊บก็คืออยู่ตรงนี้เลย นี่ ข้างในไม่มีคนเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วก็อาหารที่เราสั่งมาแล้วทุกคนมันคือถังเมี่ยนเนื้อน่องลายนะคะ กับชานมไข่มุก ซึ่งวันนี้ชานมไข่มุกของเราโชคดีมาก ได้หนึ่งแพ็ค นี่น่ากินแล้วเขาก็แถมพริก พริกมาให้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทุกคนบะหมี่ถังเมี่ยนเนื้อน่องลายอุ้ย ถังเมี่ยนเนื้อน่องลาย เส้นมันเด้นดุกๆมากเลยอะ ขออนุญาตเอาเนื้อนะคะ อืม เนื้อนุ่มมาก อ่าแล้วทุกคนมันเป็นแบบว่าน้ำมันจะเป็นเหมือนน้ำพะโล้นิดๆเข้มๆเผ็ดๆนิดหน่อยเนื้อคือนุ่มมากเส้นคือนุ่มมาก อร่อยอร่อยทุกคน จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับเที่ยวทริปไต้หวัน ก็วันนี้ก็พาไปกินร้านอาหารไต้หวันจุๆกันไปเลยสี่ร้าน อายุน้อยร้อยโลของจริง ก็วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสก็ช่างกันเจียวไคเลอร์นะคะ Merry Christmas ทุกคนนะ ขอให้ทุกคน ขอให้มีความสุขมีเงินเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนขอให้เราได้ไปต่างประเทศไวๆก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย